สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับช่องหอยจูบถลาตมนี่แหละครับ มื้อนี้มาเบิ่งการ รักษาลำมันครับนี่ครับเก็บรักษาพันธุ์ มันสำปะหลังครับตามวิถีคนทำมันครับ วิธีแบบหอยๆครับ ไปเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้อง อันนี้เป็นพันธุ์อีเหลืองน้อยครับนี่ อีเหลืองน้อยที่เขาเก็บเกี่ยวไป เรียบร้อยแล้วเอาลำมันมาเพื่อที่จะเฮ็ดพันธุ์ต่อไปครับ นี่ครับวิธีการ อืม นี่ครับเขาก็เอาดินถมเหงามันไปนำนะครับ ขุดเป็นร่องครับนี่ขุดเป็นร่องเป็นหลุม เพื่อที่จะเอาลำมันลงบ่ให้มันแห้งนะครับให้มันรักษาความชื้นไว้ อืม ฮึบมาเห็นบ่ตั้งกลางนี่ก่อน แบบนี้รอดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับบ่มีแห้ง รับประกันว่ารอดร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าถ้าเรารักษาความชื้นอยู่ในลำมันได้ บ่มันสิแตกยอดมาใหญ่ซ้ำได้ก็สร้าง สูงซ้ำได้ก็สร้างครับ ถือว่าลำมันยัง ยังสดอยู่ เพราะตอนเราไปปลูกเขาก็เป็นการปลูกลำสดเลย นะครับ ความเสียหายเนี่ยบ่เกิน บ่เกินห้าเปอร์เซ็นต์พี่น้อง ความเสียหาย บ่เกินห้าเปอร์เซ็นต์ครับ เอาเฮ็ดวิธีนี้นะ ถือว่า ได้ทดลองมาแล้วครับได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ครับนี่ ความเสียหายกับพ่อรับได้ครับ นี่ครับ อันนี้ ซี เอ็ม อาร์ แปดเก้าครับนี่ ซี เอ็ม อาร์ แปดเก้านี่จะหัวยาวครับใหญ่ ใหญ่ยาวดกนะครับ ถ้าเป็นอีเหลืองหน่อยก็จะเป็น ดกแต่ไม่ใหญ่นะครับ <coughs> แล้วแต่พี่น้องสิมักครับ มักยาวใหญ่ดกหรือมักดกอย่างเดียวบ่ยาวใหญ่ ลำหน่อย แต่ว่าอีเหลืองขอเสียมันคือลำมันหน่อยครับน้อยหน่อยหน่อยอีหลี หน่อยจนว่าสิบ่พอพุ่นละลำน่ะ ลำน้อยครับลำเล็กลำน้อยลำโอ้ยทอนิ้วซี่นี่ก็มี ครับลำน้อย แต่เพิ่น ซี เอ็ม อาร์ แปดเก้านี่ก็ลำตรง ลำใหญ่ครับลำสูง นะครับ ปริมาณน้ำหนักอะสูสีกันครับพอๆกันสูสีกัน อยู่ที่ว่าผู้ใดสิมัก มักหน่อยมักใหญ่ มันสิไปยากตอนเก็บเกี่ยวแหละครับพี่น้องเก็บเกี่ยวผลผลิตนี่อยู่มันขึ้นอยู่กับการจัดการครับใครจัดการได้ดีก็ ก็รอดครับรอดไป ครับ เป็นอย่างเขาคือว่า เฮ็ดมันจังไดให้ได้สิบตันครับมันก็เริ่มต้นจากการเก็บรักษาลำมันนี่แหละครับ ถ้าลำมันเฮาสดลำมันเฮาอยู่ในระดับที่มีคุณภาพนะครับ การปลูกเกิดร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมก็ว่า ไร่ละสิบตันนี่ ถือว่าบ่เกินความสามารถนะครับถ้าคนเฮาใส่ใจนะครับใส่ใจตั้งแต่เริ่มต้นพี่ละ เริ่มต้นการเก็บรักษาลำมันพี่ละครับ นี่ครับเอาขนส่งมาเรียบร้อยครับบ่ไกลครับเนี่ย ขนมาใกล้ๆ แล้วก็เก็บรักษา รักษาความชื้นมันเลย นี่ครับถมไปพร้อม ขุดดินถมไปพร้อม เฮ็ดแบบนี้แล้ว ลำมันเฮาสิอยู่ได้โดนครับ แม้นเฮาสิทิ่มช่วงไว้เป็นจักเป็นเดือนหนึงจังซี่ฝนบ่ตกลงมาเฮาบ่ได้ปลูกจักเทื่อจักเดือนหนึงนี่ก็ลำมันเฮาก็ยังสดอยู่ตลอดเวลาครับ เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับ วิธีการทำมันแบบหอยๆครับ กับทีมงานหอยจูบถลาตมครับพี่น้อง สนใจพันธุ์มันสำปะหลังติดต่อมานะครับติดต่อใน นี่นะครับในช่องของหอยจูบถลาตม นะครับ สนใจลำมันสำปะหลัง ถือว่า ปีนี้อาจจะบ่มีจำหน่ายนะครับเพราะว่าเบิ่งๆแล้วนี่ สูสีกัน กับพื้นที่ในการสิปลูกปีปีนี้นะครับช่วงเดือนเมษายนนี่ แต่ว่าปีหน้านี่มีแน่นอนครับพี่น้อง ปีหน้านี่บ่อื่นแน่นอนครับ สนใจลำมัน ไปเฮ็ดท่อนพันธุ์นะครับ อ่ากดไลค์กดแชร์ช่องหอยจูบถลาตมแล้วก็ไปเม่นในช่อง YouTube หอยจูบถลาตมได้นะครับ ครับผม เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามหอยจูบถลาตมด้วยครับพี่น้องเด้อสวัสดีครับ